เอาพี่น้อง วันออกพรรษาทุกปีของบ้านยายธร เพิ่นสิไหว้บูชาเฮือนบูชามานข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเอามานข้าวแล้วมีดอกไม้มีธูปมีเทียน อุ้ย แล้วก็สิจุดกระโพกค่ะ พ่อใหญ่ยายธรลาวกำลังไหว้อยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่มีคำปากคำเว้าบูชาเด้อ มานข้าวแล้วบัดนี้ จักหน่อยสิเข้าดอกเข้าดอกแล้วก็สิเซิญขึ้นเฮือนขึ้นซาน แต่ช่วงเข้าพรรษาก็สิจั่งซี้ทุกปีค่ะพี่น้อง
มาโฮมเฮือนแล้ว ไปออกไป มากำมากายเด้อ
บอกให้ฮู้ว่านี่ออกพรรษาลาพระเจ้าละเด้อ แนวใดดีๆ ก็หลั่งไหลเข้า สิม่วนสิซื่นกัน สังเกตว่าตอนนี้สิได้ยินเสียงกระโพกอยู่เป็นสลับเนาะค่ะเนาะ พอจุดแล้วบูชาแล้วก็สิจุดกระโพกค่ะพี่น้องค่ะ ม่วนไปตามประสาบ้านนอกเฮาจักเนาะ ในนี้ก็สิมีขันห้าค่ะพี่น้อง และพวงมาลัย ส่วนพวงมาลัยก็สิไปห้อยอยู่ศาลพระภูมิค่ะพี่น้องค่ะ นี่แล้วก็จะจุดปะทุไฟแน่ อิหยังแน่จั่งซี้นะคะ เพื่อความม่วนซื่น เพื่อความบ่ให้ฮุ่งให้เฮือง ในธุรกิจการงานล่ะ เชื่อขนาดเขาเฮ็ดตามความเชื่อ เอาจุดเด็ก จุดเด็ก เอาคือมีนัดเดียววะ เห็นไหม ว้าว ก็คุยงานอะไร ออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อเจ้าค่ะเด้อ ฮุ่งเฮือง ฮุ่งเฮืองอยู่ซ่าน ปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงคือเก่าหั่นล่ะ จุดจุดจุด เดี๋ยวบัดนี้พ่อใหญ่ยายธรลาวก็สิมาบูชาอยู่ร้านอีกค่ะพี่น้อง ว่าหันอยู่บ้านเนาะ บัดนี้อยู่ร้านค่ะ
รถ เออ หลายนัดเด้ นี่หม่องล็อกปะ ตั้งลงดินเลย
ว้าว
ไป
ไปแล้วโฮมยายธร
ขึ้นแล้วไป ขึ้นไป
ไปเลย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 อย่าตั้ม ถึงเว้ยจ้า
ขึ้นขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
ว้ายไปแล้วไปแล้ว โอ้หลายอันอยู่เด้ฝุ่นมันปล่อยหลายอันเลย เอาไปทั้งขางเรื่องเว้ยเรื่องเว้ย
เบิ่นเบิ่นขึ้นไปลาบัดเนาะ
ขึ้นแล้ว พี่น้องขึ้นไปไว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 แล้วคุณ
เพิ่นปล่อยโคมแล้วเพิ่นสิ
แม่ ปุ่นอ่ะก็มีเพิ่นปล่อยมาเด้พี่น้องพุ่นเพิ่นปล่อยมาหลายอัน
โอ้ติดลมขึ้นไป
โอ้ยในเห็นบ่บ้านผู้เพิ่นมีเงินพี่น้อง เพิ่นก็จุดปาดงามเลยออกพรรษาลาพระเจ้า